ทั้งสองยังนอนอยู่เลยค่ะ ปกติจะตื่นแล้วนะคะเนี่ย อากาศดี นกก็นอนเก่งเนาะ แม่ก็ยังไม่อยากจะลุกเลยนกก็เหมือนกันว่า ขนาดเปิดไฟเปิดนั้นยังไม่อยากตื่นเลยค่ะ โอไฮโอสวัสดีครับ Good morning Good morning ปิโป มาดาเนมุยใช่ไหมลูก มาดาเนมุยพี่ตะมอนเดี๋ยวดูเขาสิดูหน้าสิ ดูหน้าสิ เหมือนยังง่วงนอนอยู่เลย ดูหน้ายังเหมือนยังง่วงนอนอยู่เลยพี่ตะมอนเนี่ยอากาศดีน่านอนใช่ไหมลูก เนี่ย ปีปีโปพี่ทามอนพี่ทามอนสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอไฮโอ โอไฮโอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอไฮโอやだね。もうハウス入ろっか。もう休みだよ。ピポー、ピタモン、ピタモン、ピポー、ピポー。もうおやすみなさいครับかっこいいね。รูปหล่อจังเลย รูปหล่อทั้งสองคนนั่นแหละ ทั้งสองตัวนั่นแหละ ปีโป้ก็หล่ออีกแบบหนึ่งพี่ทมอนก็หล่ออีกแบบหนึ่งเอ้ยรักจุ๊บจุ๊บ ไปลูกไปโอยาสมินาไซมาม่าปิดไฟแล้วนะคะ มาม่าปิดไฟแล้วนะคะ นะพี่ทมอนนะ relax relax ขาเนี่ย relax ขา ยกขา หมอโอยาสมิกะ นั่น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 ก็รักกันอีกแล้ว รักกันรักกันอีกแล้ว ดูดิอันนี้มันพังหมดแล้วลูกจะทำยังไงเนี่ย โอ้โหกัดเหมือนพี่โซลาเลย โซลาจังมาอีไนกันละเนี่ย ขี้เต็มเลยลูกแม่จะโซยิตอนเช้าแม่โซยิให้นะคะ นะคะนะคะ เดี๋ยวแม่เอาวางก่อนลูกเดี๋ยวแม่เอาวางก่อนนะคะ มาม่าเอาวางก่อนโอ้โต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 มาเตะมาเตะมาเตะอ่ะจุดจุดจุดเอาใส่น้ำนะคะจะได้สดชื่นอ่ะลูกอ่ะ ได้สกีโทเมียวเอาไม่ลงจากมือมาม่าดะลูก เอา มาม่าโซอยู่ตรงนี้นะมัน ยังไม่ได้ทำความสะอาดตรงนี้เลย เอาหนูจะเอา ทั้งห่วงกระจก รักจุ๊บจุ๊บรักจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวไม่เอาไปล้างแป๊บนึงนะ คาย นั่นเอามาคายแล้วคายแล้ว คายออกแล้วคายออกแล้ว เลอะอีกแล้วแม่เปลี่ยนให้เมื่อคู่นี้นะในกระจกเนี่ย โอ้ยทำไมขยันจังเลยพี่ธมรคายออกแล้วก็ไปกิน ดูสิดูสิ แล้วเจ้าตัวนี้ก็มาเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ เจ้าตัวนี้ พี่ธมรกินแล้วก็มาคายคายออกแล้วก็กินกินจนหมดแล้วเหรอลูกโอ้ กินจนหมดแล้ว เนี่ยแซ่บุตรเบตา แน่เดตักโตกีแซมบุตรเบตาแน่ญี่ปุ่นได้สตาโตกี อุละวะอุ้ยพี่เอ้ยพี่ธมรอันนี้พี่ปีโป้นะเนี่ยปีโป้ อะปีโป้ โทเมียวติดปากนะลูกโทเมียวติดปาก โทเมียวติดปากพี่ธมรโอ้ยพี่ปีธมร แซมบุตรเบตาก็หัง แน่ แย่ตูดคนกันนะโอชิริสวารุโย โอชิริสวานั่นเด็กตกุโกโกนี่อิรุโน นั่นนี่โกโกนี่อิรุโน อ้าวช่วยกันช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยเลยลูก ไม่คุยเลย เห็นไหม มาม่า คูบิกากิ คูบิกากิ ดูแม่ถ่ายวิดีโอแล้วไม่พูดเลยนะ เร็วเอาชาเบเต พูดหน่อย ช่างช่างช่างเนี่ยลูกช่างช่างช่างอุตะอุตะ แน่ พี่ตะมอนพี่ปิ๊ปโป๊ะ ทำอะไร เงียบกริบเลยเว้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย นกนี่ก็กินอย่างเดียวกินแล้วก็ขี้เนี่ย ถ่ายตูดคนกันนะถ่ายตูดคนกันนะ ถ่ายตูดนกตัวน้อยกันนะ ปีโป้อะปีโป้ปีโป้ปีโป้ เก่งจังเลย พี่ทมอนสุดยอดเลยอ่ะไต่มาจากนี้นะคะนี่ไต่อย่างนี้ขึ้น <laughs> สุดยอด เก่งจังเลยครับ เงียบเลยเงียบกริบเลย เงียบกริบเลย เงียบกริบเลย 大好きバナナママが大好きแล้วโทเมียว โทเมียวก็ให้เมียว อะไร เราพอแล้วเนาะ